อะไรเอ่ย
สวัสดีครับ โอ้โห
สวัสดีค่ะการแต่งแต่งหน้าเด็กคนนี้ยากมากค่ะ เพราะว่าไม่อยู่นิ่งเลยค่ะ
เพราะว่าสวยเกินไปใช่ไหม
<laughs>
นี่
อาหมวย วันนี้เป็นอาหมวย
นี่ พี่แต้วนี้น่าจะคุ้นๆกันนะ แต่วันนี้พี่แต้วไม่ได้โบ๊ะ
เถิบมา
<laughs> น่าจะคุ้นๆ
น้องเชออย่าแต้มมามาลงมายันคางแล้วเชอ
ช่างแต่งหน้าทุกเทศกาล
หลับหลับ อย่าลืมนะ
เดี๋ยวนี้มาเจ็ดโมงมาทำบ้าน
นี้เขาเรียกว่าวิธีกรีดลูกกรีดกรีดคิ้ว
คิ้วที่ไหนตา
ตา นี่เขาเรียกวิธีกรีดตา จะสวยไม่สวยก็อยู่ตรงนี้แหละ
อ่าเสร็จยัง
เฮ้ย อยู่นิ่งๆก่อนลูก
อยู่นิ่งๆค่ะ
ไม่ให้เสร็จ
เอาไหนลืมตาดูสิ
อย่าป้ายมันลงมายันคางแล้วพี่เชอ
ว้าย ไหนไหนลืมตานี่ลืมตาเอ๊ะใช่เชอแตมไหมเนี่ย ไหนพอลืม
ลืมได้แล้วลืมได้แล้ว
พอลืมตาเอ้ากลายเป็นพี่อ้ำไปแล้ว พี่อ้ำพัชราภา
ส่องกระจกแทบแตกแล้ว
โอ้โหพอกรีดตาปุ๊บนะ เนี่ยพี่แต้วเคยเจอดารานะ ดาราเขาบอกว่าเวลาจะถ่ายละครเรื่องหนึ่งอ่ะเขาแต่งหน้าเหมือน wedding เลยนะ แต่งหน้าเหมือนเจ้าสาวเลย ไม่นั้นเดี๋ยวคนจำไม่ได้ถ้าไม่แต่ง
ตอนกลางคืนนอน
แต่ถ้าอยากเจอดารานะอย่าไปเจอตอนเขาตื่นนอน จะจำไม่ได้ เห็นไหมลูก
เดี๋ยวนี้เขาหน้าสวยกันแล
พี่เชออย่าลูกพี่เชออย่าป้ายนะ
้ ว
แล้วไปทาตัวทำไม
โอ้ย นินทาดารามากไอ
มองมอง
หลับ
เลย
หลับ
มองลูก
โอ้ยมีช้อนด้วยลูก
หลับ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 
หลับตาหลับตา
หลับตา
จะแตมดื้อวันเนี้ยจะไม่สวยไม่รู้นะ
แต่นี้พี่อ้ำเขายังสวยอยู่เลยนะ พี่อ้ำในรุ่นเดียวกับพี่นะ
หลับก่อน
เออเขาสวยยิ้มกันเลยอ่ะ แล้วออกข่าวแล้วหุ่นก็ firm ตลอด เห็นไหมหุ่น firm เหมือนพี่แต้วเห็นไหมพี่แต้ว
แล้วครูให้รีบมาทำไมอ่ะพี่ปา
นั่นน่ะดิ
มาเล่นเกมเหรอ
เล่นเกม
เขาให้ดูโรงเรียนคึกคักไง
อ๋อ
คึกคักเวลาลงเล่นน่ะ
แล้วทำไมมาจัดวันอาทิตย์อ่ะ
เขาทำไอ open house อะ
ไหนดูดิ
รอก่อน รอก่อน
หลับก่อนหลับก่อน
น้องอยู่นิ่ง ๆ ลูก
หลับหลับ
โอ้